ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวผลพลังแอดมินใน map Master Pirate นะครับแล้วก็จะเอาไปตบเจ้าทะเลดูนะครับมาดูกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากช่วยกดไลค์สักคนละทีนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆเริ่มต้นแค่10 บาทมีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ด้วยแบบสะดวกสุดๆแค่พิมพ์ชื่อในเกมหรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆหาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบปลอดภัยส่งของไวบริการครบจบในที่เดียวแวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมากับ map Master Pirate อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าช่วงเนี้ย Roblox มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะผมก็เลยกลับมาใน Master Pirate อีกรอบนึงนะครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วนะครับที่เราเล่น Master Pirate ไปเนี่ยผมบอกหรือเปล่าว่าจะมารีวิวพลังของแอดมินไม่รู้ว่าบอกไปหรือเปล่านะครับหรือว่าช่วงนั้นผมตัดออกไปเนื่องจากขี้เกียจหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเพราะงั้นในคลิปนี้ผมจะมารีวิวพลังของแอดมินนะครับหรือว่าผลอันนี้นะครับผมซึ่งแอดมินก็ได้ให้ผมมานะฮะขอถือวิสาสะเอามารีวิวหน่อยละกันนะครับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะครับอันดับแรกเลยผมจะอัพ stat ก่อนนะครับใครที่อยากอัพตามผมนะฮะมี stat แบบตันแล้วนะอยากจะอัพตามก็ประมาณนี้เลยครับเหลือ500ก็ใส่ตรงนี้เลย skill มีทั้งหมด5 skill นะครับสามารถ M1 ได้แบบนี้เลยเดี๋ยวผมลองไป test damage กับ dummy แป๊บหนึ่งผมอยากรู้ว่ามันแรงหรือเปล่าอันนี้แบบไม่ได้ใส่ฮาคินะครับแต่ว่าใส่ของแต่งไว้โอเค damage 1,300 ก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะถ้าเทียบกับดาบนะครับแป๊บนึงนะผมหาดาบที่อันนี้ปะ 1,300 ก็พอๆกันนะครับ เนี่ยพอๆกันเว้ยก็จะข่วนได้ทั้งหมด3ฮิตปะ1 2 1 2 3นี่ครับ ประมาณนี้เลยต่อไปครับผม skill Z จะเป็นการปล่อยพลังออกไปนะครับเป็นลูกแบบนี้ นี่ ถือว่าปล่อยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าเท่มากแต่ damage นะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่มาทดสอบดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า damage เท่าไหร่วะเนี่ยไอ้ผลเนี่ย ยิงเข้าไปเลยอุ้ย damage เยอะอยู่นะครับ ทำไปเล่นไป ถือว่าใช้ได้ 3,900 นะครับต่อไปครับเป็น skill X นี่ฮะ ชาร์จแล้วก็พุ่งไปเลย damage เท่าไรเอ่ย ชึบ damage นะครับ 2,468 ต่อไปครับผม skill นี้ชื่อลูน่าเป็นการเสกอุกกาบาตลงมานะครับ โอ้ย skill โคตรกว้างเลยเดี๋ยวลองมาทดสอบนะฮะ damage จาก dummy 3,450 โอเคต่อไปครับ skill V นี่เป็นการเปิดโหมดแล้วก็ skill จะแรงขึ้นนะครับผมว่ามันใกล้หมดละเดี๋ยวลอง skill X ก่อน ชึบ กลายเป็น 3,158 นะครับจาก 2,400 ถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ตอนแปลงร่างนะครับจะทำ damage ด้วย นี่เป็น 3,400 นะครับเดี๋ยวลอง skill Z อีกรอบหนึ่ง นี่ครับยิงไปเลย เนี่ยถึง 4,000 5,000 อยู่มั้ง 4,300 เดี๋ยวลองใช้คู่กับ skill C นะครับมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ เปิดโหมดแล้วก็ใช้ skill เลยครับ กลายเป็น 4,355 โอเคครับ ต่อไปเป็น skill B นะครับ เป็น skill โกโจนะครับ จริงๆมันคือ skill ของผลประตูใน King Legacy แหละ ผมคิดว่านะ เขามาทำใน map นี้นะครับ ซึ่งมันเป็นผลที่ไม่ได้เอาไปให้ผู้เล่นธรรมดาเล่นนะครับ ก็ทำขึ้นมาเล่นๆกันในพวกแอดมินนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้เลย ค่อนข้างเท่นะครับ เท่คนละแบบนะ ตอนนี้ผลเกิดนะครับ ห่าง 400 เมตร เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผลอะไรเกิด แต่เสียดายผลมันบินไม่ได้นะครับ อยู่เป็นเกาะนี้หรือเปล่าวะผมไม่ใช่ครับ อยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อนี่ไงครับ เป็นผลบาเรียนะครับ ผลบาเรียในเกมนี้อย่าดูถูกมันนะ โหดนะเว้ย มีอะไรเกิดบ้างเนี่ยโอ้ย มีผมแดงเกิดนะครับ บอสตัวแรกก็คือแชงคูส ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันเกิดอยู่ด้านหลังเกาะบากี้นะครับ คือตอนนี้หาเกาะบากี้ก่อน เกาะบากี้อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ออเรนจ์ทาวน์นะครับ ติดหมุดไว้ นั่นไง มีเกาะน้อยๆตรงนี้นี่เลยแชงคูดโอ้มาถึงก็เอาเลย ผมอาจจะต้องใช้ผลรวมกับดาบด้วยนะครับ เนื่องจากไอ้ตัวนี้มันเก่ง นี่แน่เปิดล่างก่อน อุ้ยดูดิ ตัวนี้จะ drop ดาบ saber นะครับ 2% โอ้แม่งเก่งเกิน นี่แน่ สับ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 เรียบร้อยได้20 ruby นะครับ แล้วก็ค่าหัวนิดหน่อย ได้ฉายาด้วยนะครับ เจ้าทะเลเกิดหรือยังวะ ผมไม่แน่ใจว่าสามารถเสกเจ้าทะเลได้หรือเปล่านะครับ แล้วเรืออะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย เจ้าทะเลจะเกิดกี่นาทีผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเสกดู เจ้าทะเลนะครับ 199 Robux ผมจะลองสู้กับมันดูนะครับ เห็นว่ามัน drop ดาบด้วยนะ จากเจ้า มันดูใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองเสกดู 199 Robux กดเสกเลย อ้าว เกิดไหนอะเกาะนั้นเปล่า เหมือนจะใช่นะครับ นี่ไง เนี่ยเกาะเจ้าทะเล ไหนเจ้า มันเกิดที่นี่เว้ยผมจำได้ อ้าวแล้วไหนเจ้าทะเลผมอะมันบอกว่าเกิดที่ไหน ไม่บอกด้วยนะครับ ดูทรงเกม bug นะฮะ โอเคเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปหาในเซิร์ฟหลักนะครับ เผื่อช่วยคนในเซิร์ฟหลักตีด้วยเอาละครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับผม เจ้าทะเล มันคือเกาะนี้จริงๆด้วยนะครับ แปลว่าในเซิร์ฟที่แล้วเนี่ย มัน bug นะครับ คือโคตรเศร้าอ่ะ 200 Robux ผม ลุงงี้ผมมาหาในเซิร์ฟหลักน่าจะคุ้มกว่า ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่า ปาดไปก่อนเลยครับ นี่ 3,000 damage เองเหรอ เลือดเจ้านะครับ 500,000 ไหวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลอง นี่ครับลูน่าไปก่อน โอ้ยโดนอยู่ โดนอยู่ ยิงไปเลยครับ มา ผมจะลองโซโล่ดู จริงๆอ่ะเลือดมันลดไปนิดนึงนะครับ น่าจะเคยมีคนมาตีแล้วแต่ว่าไม่น่ารอด นี่ครับฟันไปก่อน นี่ไงมันจะ drop ดาบด้วยเว้ย Sword of the Sea แล้วก็เป็นผ้าคลุมนะฮะ แล้วก็มีหัว อันนี้โอ้ยแม่งเท่เว้ยยัง drop แล้ว มาขนาดนี้ อุตส่าห์ลงทุนหาเลยนะเว้ย ฟันไปก่อน อุ้ย 9,000 ขอฮิวเลือดก่อน ขอฮิวเลือดก่อน รีโคตรช้า นี่ใส่ของแต่งนะเว้ย มา ผมจะโซโล่ให้ดู สับไป สับไป ชึบ ชึบ ฟัน เรียบร้อยครับ ตายแน่นอน ช็อตนี้ ชึบ ชึบ โอเค เหลือ 2,000 นี่แน่ อึ๊บเรียบร้อยได้อะไรมาบูคอไม่ได้ดาบอะอะไรวะโอ้ได้นี้มาเอาไว้ enchant หรือเปล่าเดี๋ยวลองหาอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับเจออีกตัวแล้วนะครับแต่ตัวนี้เมื่อกี้มันพ่นไฟใส่ผมเว้ยคืออะไรไม่เข้าใจเฮ้ยพ่นไฟได้เหรอแต่ drop ของเหมือนกันเลยนะเฮ้ยแต่มันน่ากลัวกว่าไงไม่รู้ว่ะโอเคเลือด500,000เท่ากันนะครับโอ้โหโอ้โหมันดูโหดจังวะโอ้ยแหลกแหลกแหลกจัดแหลกจัด เฮ้ยสู้ได้เฉยเอาแต่ตายฮะตกน้ำตายได้ Red Claw มานะครับแล้วก็ปลดล็อกฉายาด้วยแต่ผมอยากได้ดาบอะทำไงอะมาครับผมเจ้าทะเลตัวที่3นะครับคือตัวเนี้ยยังไม่ได้ของดีสักชิ้นเลยนะผมก็เลยคิดว่าขออีกสักนิดละกันนะครับส่วนตัวนี้ก็ไม่มีใครตีเลยนะเงียบกริบโซโล่เหมือนเดิมครับ มันน่าจะเก่งเกินนะครับก็เลยหาคนตียากไม่เป็นไรพี่เองไอ้น้องโซโล่ก็ได้เว้ย นี่ครับตีไป M1 ไปก่อน M1 ได้ฮะผมลืมดาบสามารถ M1 ได้แล้วโหดด้วยฟันบนหัว ฟันบนหัวแล้วดูตัวมันดิตัวแม่งน่าเกลียดอ่ะเหมือนไส้เดือนอ่ะนี่ไง สับลงไปฟึบโอ้ยโดนเน้นๆเลยครับเจ็บอ่ะบอกเลยเจ็บจัดแต่ว่ารอบนี้รู้สึกเลือดผมเนี่ยจะลดไม่มากนะครับ damage เกือบ400,000แล้วครับ นี่นะ400,000 damage โอ้ย damage ผมที่ stack มาแม่งหายหมดเลยเมื่อกี้ไปเหยียบพื้นแป๊บเดียว stack ใหม่ก็ได้เว้ย นี่นะ นี่นะนิดเดียวอุ้ย drop ของ drop ของอ๋อนี่ไงเป็นของ legend เองนึกว่าจะเป็นของ mythic ซะละนี่ครับโอ้ยแต่มันเท่ดีนะโอเคผมขอหาอีกสักตัว2ตัวดิตัวที่4นะครับตัวนี้พ่นไฟอีกละลูน่าไปกิน ขอเคกหัวเม่งหน่อย ฟันไปเลยครับ ลูดตัว ฟันเลยครับฟันเลย ชิวครับ อุ้ยตายเกือบนะฮะอีก 16,000 เองตอนเนี้ยอยากให้มีคนมาตีเว้ยคนอื่นจะได้ของด้วยนะครับแต่มันไม่มีอ่ะโอ้ผมเข้าเซิร์ฟนี้มานะครับเนื่องจากผมเห็นคนแต่งตัวเป็นเฟสดี้นะฮะโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรขอปาดเลยครับ ขอสับหน่อยครับไอ้นี่ไงทีเดียวฟึบ ไม่ drop ไปครับอีกสักเซิร์ฟหนึ่งดิโอ้ยเข้ามาเซิร์ฟนี้นะฮะเหมือนจะเจอคนรู้จักนะครับเอาหวัดดีหวัดดีครับน้องแต่ว่าพี่ต้องรีบว่ะอุ้ยเจ้าเกิดเหรออุ้ยมีคนตีพอดีเลยอ้าวแม่งรอเวลานี้มานานแล้ว นี่ โอ้แหลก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 มากแหลกมาก เหลือ100,000นะฮะเหลือ100,000มีคนปะเนี่ยเหลือ30,000แล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวฉันจะไม่ตายเฮ้ยหมื่นเดียวหมื่นเดียวเรียบร้อยได้ Red Claw มา3อันนะครับแล้วก็ได้ Blue Claw มา2อันยังเกลือเลยแต่ว่าได้ผ้าคลุมมานะครับก็ถือว่าดีนานๆที drop ของอ่ะนะครับ เอาอะไรวะเนี่ยเอา วัด อะไรวะเนี่ยเอาทักกันอย่างงี้ผมขออีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายตัวท้ายจริงๆแม่งหลายตัวเนี่ยเหมือนในเซิร์ฟนี้นะครับจะมีคนชวนกันตีเจ้าเว้ยแล้วก็เป็นตัวไฟเหมือนเดิมครับอุ้ยมีคนตีไว้ผมเริ่มเลยแล้วกัน ฟันไป ชิวๆครับเลือดแค่200,000ดีกว่านั่งตีเองอะนี่ไงมีคนอยู่เห็นปะ มีคน2คนหรือเปล่าไม่รู้ เหลือแค่นิดเดียวแล้วครับ ชึบโอ้แม่งไม่ดาบอีกแล้ว น่าจะเลสคอมานะครับอยากได้ดาบอ่ะทำไงดีวะโอเคป่ะเรา warp กลับเกาะแรกนะฮะมาครับผมกลับมาที่เซิร์ฟหลักนะครับตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าแล้วก็อยู่ที่เกาะชาบอนดี้นะครับมีบอสตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากลองตบดูนั่นก็คือบอสรอนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหามันนะครับก็มาฝั่งนี้เลยนะครับถ้าไม่มั่วนะมันจะอยู่ที่นี่ครับเข้าไปในบ้านต้องมาในตอนเช้านะครับเพราะในตอนคืนเนี่ยหาไม่เจอ ผมขึ้นไปก่อนแม่งขึ้นโคตรยากเลยนี่ครับมาชั้นบนสุดก็เสกไปเลยครับ300 ruby นี่ฮะ มาลองดูนะครับว่าพลังแอดมินเนี่ยจะไหวแค่ไหนนะครับไหนว่าเกิดที่ไหนวะเนี่ย ไอตัวนี้ปะว้าว เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้เล่นเลยครับพี่รอแป๊บเก่งเกินครับพี่โอ้โห แป๊บนึงนะ ปล่อย skill นี้ก่อนนี่ขอฟันก่อนเลยครับแม่งไม่ทันมันเนี่ย โซโล่ครับโซโล่โอ้โหแม่งเข้าซีนด้วย <laughs> มันเลงอ่ะมันแบบมันโอ้มันล็อกเป้าอ่ะดูดิ ฟันไปก่อนแล้วกัน เผื่อโดนเผื่อโดน เผื่อโดน ตีไปก่อนอ๋อ อยู่ตรงกลางเลยอ่ะจะเข้าไปยังไงวะ ฟันโดนฟันโดนโอ้โหแม่ง cancel เหรอ โอ้ ไอ้ skill เนี่ยมันล็อกเป้าเว้ยบอสใช้แล้วโคตรล็อกเป้าอ่ะโอ้โห โอ้โห ไปนี่ไป ดูดไปก่อนครับดูดไปก่อนโอ้โหแม่ง cancel ผมอะเรียบร้อยกูจะชนะโคตรลำบากเลยนะครับโอเคครับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวผลของแอดมินนะครับแล้วก็ใช้มันตบเจ้าทะเลตบบอสตัวนู้นตัวนี้นะฮะถึงแม้จะโดนตบมาบ้างก็เหอะนะครับผมโอเควันนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมมาระบายกับมอนกระจอกดีกว่า